เอ่อ วันนี้ผมมาอยู่กับไอดอลของผมอีกคนหนึ่ง <laughs> เรียกได้ว่าเป็นช่องเกมในไทย ช่องหนึ่งเลยที่ผมดูเยอะที่สุดนะครับนะก็จะเป็นเรื่องราวเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆที่แบบบางคนไม่คิดจะใส่ใจเอามาเป็นประเด็นมาเป็น topic พูดแต่ว่าช่องนี้เขาทำ
กำหนดวางขายเกมคือพรุ่งนี้ แต่ในขั้นทดสอบเกมครั้งสุดท้ายดันไปเจอบั๊กแปลกๆในฉากนั่งรถบัสนำโครงสร้างของรถไฟทั้งโบกี้มาแทนที่แขนหนึ่งข้างของตัวละคร และนำมาสู่ระบบลับหมายเลขสี่มองแต่มองไม่เห็น ความรักอาจทำให้คนตาบอด แต่ตัวละครเราทำให้ เอ็น พี ซี ตาเซอร์
เขินไหมครับ เขารู้สึกเหมือนเขินนะ
เขิน
<laughs> เพราะว่าต้องบอกก่อนคือน้องเขาไม่เคยปรากฏ กายหรือว่าแสดงตัวตนในสื่อไหนมาก่อนเลยเพราะปกติช่องของเขาจะเป็นขายเสียงอย่างเดียวน้องชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อนุกครับผมทำช่องเกมที่ชื่ออ่านยากที่สุดในประเทศไทยครับอ่า GUFUNNAROCK ครับผม
อะไรนะ
GUFUNNAROCK ครับ
GUFUNNAROCK ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับเอ้ยช่องนี้ดีจริงยอมรับเลย
ครับ ขอบคุณครับ
คือคือคืออยากจะรู้ว่าที่มา ก่อนจะเริ่มมาทำช่องนี้คือเราเรียนอะไรมาครับ
ถ้าเอาตอนจุดเริ่มต้นทำช่องจริงๆนะครับ เป็นตอนมัธยม
อืม
ก็คือเรียนสายวิทย์คณิตแบบซึ่งคนละเรื่องกับที่ที่ตัวเองเรียนอยู่เลย
อ๋อ อือฮึ
นะครับ แต่ว่าจุดเริ่มต้นที่ทำจริงๆก็คือ ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมครับ เป็นม สี่ ขึ้นม ห้าฮะแล้วก็อยากจะหางานพาร์ทไทม์ทำสักที่หนึ่งแต่ว่าก็สมัครไป
อือฮึ
แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็หาอะไรทำที่บ้านไปแล้วกัน ซึ่งสิ่งที่ผมทำก็คือคิดว่าตัวเองอ่ะชอบเล่นเกม แล้วก็พอจะมีทักษะในเรื่องของการเขียนอยู่บ้างครับก็เลย
อื ม
ก็เลยอ่าเริ่มจากการแบบเอาบทความต่างประเทศนั่นแหละครับมาแปลก่อน แล้วก็แบบรับเป็นแบบจ็อบๆไปบทความหนึ่งกี่บาทกี่บาท ก็จะเขียนให้กับเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งปรึกษาแม่บอกว่าถ้าทำให้เว็บไซต์ก็ได้เงินแน่นอน
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเอามาทำเป็นคลิป Content ของตัวเองลง YouTube เนี่ย มันก็อาจก็มีสองอย่างคืออาจจะได้อะไรที่มากขึ้นหรือไม่ได้เลยเลยก็คือคนไม่ดู แต่ว่าโอเคไหนๆก็เขียนขึ้นมาแล้วก็เลยเอามาพอจะตัดต่อวิดีโอได้บ้างครับก็แก๊กก็แก๊กก็โอเคนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเอาบทความที่เขียนนั่นแหละครับมาลงเสียงตัวเอง
อ่ะ คือ ตั้งแต่ม
ครับผม
สี่
ม สี่ขึ้นม ห้าครับ
มสี่ขึ้นมห้านะฮะเริ่มแล้วถ้าแปลแปลบทความจากต่างประเทศแสดงว่าเราต้องเป็นคนมีมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษพอพอสมควรเลย
ใช่ครับ ใช่ครับอ่าอันนี้ก็คือด้วยความที่ว่าแบบ ขยันขยันอ่านแล้วก็คือแรกๆก็ใช้ Google Translate แปลแล้วก็แบบเอามาแบบเรียบเรียงให้ให้มันให้มันแบบเข้าใจง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แบบใช้แบบเราพอจะอ่านออกได้อยู่แล้วครับประมาณแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในในในตอนอายุช่วงนั้นน่ะนะครับครับอันนี้คือคือแบบหลักๆก็ใช้แบบการถูไถๆเอาอะไรที่ไม่มั่นใจไม่ใส่
อืม อ่าฮะ อ่า
จะใส่แค่มั่นใจแล้วก็บวกกับประสบการณ์ตัวเองที่ว่าอ๋อเราเคยเล่นเกมเนี้ยมันเราใช้ภาษาอังกฤษส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือประสบการณ์ที่ว่าอ๋อเรารู้จักเกมนี้อยู่แล้วเราก็สามารถเขียนได้จากสิ่งที่เรารู้เลยครับโดยที่แบบมีบทความต่างประเทศมาช่วยแบบทำให้ข้อมูลมันน่าสนใจมากขึ้นประมาณนั้นครับ
อืมฮึ อื มปัจจุบันเรียนจบมหาลัยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตอนนี้เรียนจบแล้วนะครับ
เรียนจบคณะอะไรมาเอ่ย
เรียนจบจริงๆจบคณะวารสารศาสตร์ก็คือจริงๆแล้วก็คือนิเทศศาสตร์แหละแต่ว่าถ้าเป็นของธรรมศาสตร์เขาจะเรียกว่าวารสารศาสตร์ครับผม
อืมก็ค่อนข้างค่อนข้างจะตรงเลยนะ
ใช่ครับตรงเรียนตรงสายเลย
ใช่ไหม อาอายุเท่าไหร่นะตอนนี้
ตอนนี้อายุยี่สิบสามปีครับ
ยี่สิบสามปีทำมาตั้งแต่มสี่ขึ้นมห้า
ครับ ครับจริงๆแล้วอะมี เรื่องหนึ่งที่ผมไม่เคยเล่าที่ไหนเลยก็คือช่องช่องเนี้ยครับเป็นช่องที่ผมสร้างมาสมัยตอนประถมและคือใช่คือสร้างมาเป็น
โอ้โห
user ทั่วๆไป
อ่า
ชื่อมันเลยแบบประหลาดมากพอเรามาทำคลิปลงยูทูบอะครับก็ใช้ช่องเนี้ยลงลงช่องนี้ชื่อช่องก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนมาดูอะไรก็ทำเป็นช่องเนี้ยลงไปเรื่อย
อืมฮึ
ก่อนหน้านี้ช่องเนี้ยเคยเป็นแบบผมเอาไว้ลงแบบทั่วๆไปครับ
อืมฮึ
เอาไว้ตัดต่อ เอ็ม วี เพลงลงบ้างเอาเพลงที่เราชอบเอามาลงเนี่ยแต่ว่าไม่ได้สร้างรายได้นะครับก็เอามาลงไว้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอจุดหนึ่งที่ว่าเราเอาผลงานตัวเองลงไปมันก็ไม่ได้มีคนมาดูนะครับก็รู้ว่าเรามาหลักร้อยสองร้อยคน
อันนี้เราก็คล้ายๆกันนะแต่ข้อข้อต่างคือ ช่องของผมมันยังโชคดีที่ว่าใช้ชื่อว่า MrJiroChan <laughs> มันยังเป็นแบบชื่อเราไง
เออ
แล้ว <laughs> นี่คือ GUFUNNAROCK สร้างสร้างมาตั้งแต่ประถม
ไม่ใช่ครับ
แล้วไม่ไม่ไม่คิดจะเปลี่ยนเลยเหรอก่อนที่แบบเริ่มทำจริงจังอะไรเงี้ยมันมันอ่านยากมากเลยนะ
ตอนนั้นคือแบบ
ความหมายคืออะไรอ่ะ
ตอนนั้นคือผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับชื่อช่องด้วยซ้ำอะฮะแล้วก็แบบก็คือมันเป็นอะไรก็ก็คือลงขอให้ได้ลงก็ลงอะไรก็ได้ตอนนั้นก็เป็นโชคร้ายหน่อยที่ว่าเป็นช่องนี้พอดีอะไรเงี้ยครับ
มันไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีความหมายอะไรใช่ไหม
ไม่ได้มีความหมายเลยครับผมก็ต้องไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองตอนประถมคิดอะไรถึงได้คิดชื่อนี้ออกมา
แล้วเป็นไงแล้วโล่โล่โล่เงินที่ได้มา
ก็ชื่อนี้เลยครับผมก็เขียนไว้ได้บนนะสักอยู่บนโล่เลยครับ
กูฟันนาล็อกเลย ไม่คิดจะเปลี่ยนชื่อแล้ว
ตอนนี้มันก็คงจะเปลี่ยนยากแล้วครับกลัวคนจำไม่ได้อาจก็คือมีความตั้งใจอยู่นะครับว่าจะเปลี่ยนจะเป็นแบบ จี เอฟ อาร์ ที่ผมชอบมาเขียน
อ้า
จริงๆอ่ะ
ว
ผมมีวางวางแผนไว้แหละว่าจะเปลี่ยนก็เลยแบบพยายามแบบ rebrand ใหม่ใส่ตัวโลโก้
อืม
จี เอฟ อาร์ ไว้บนแบบขวาบนของหลายๆคลิปเผื่อคนจะได้จำได้แต่ตอนนี้ก็
อืม
ก็คงใช้ชื่อนี้ไปก่อนพักหนึ่งแหละครับ
ครับผมใช้เวลานานไหมฮะกว่าช่องมันจะแบบติดลมบนขนาดเนี้ย
ประมาณ ประมาณปีเกือบสองปีครับก็จะเริ่มมีจุดพลิกครับจากคลิปคลิปที่ว่าเราเอาเราสงสัยว่าคนเกาหลีเหนือเนี่ยเขาเล่นเกมกันไหมนั่นแหละครับเป็นคลิปที่ว่าอ๋อเริ่มเอาบทความต่างประเทศมาแปลแล้วก็มั่นใจว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีบทความไหนในไทยที่ว่าพูดถึงเรื่องเนี้ยแล้วผมน่าจะเป็นคนแรกมั้งก็เลยแบบมีคนเข้ามาดูเยอะน่าเป็นครั้งแรกที่ว่า มีคนดูแบบหลัก สองสาม แสนวิวขึ้นมาครับ
อืม
แล้วจากนั้นก็ ก็เหมือนว่าจุดติดเลยนะครับก็รับอัปคลิปแปลกๆเข้ามาคนก็มีเข้ามาตามดูเรื่อยๆนะครับ
ไอไอไอเดียในการทำช่องพวกเนี้ยมันมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงในเมื่อตลาดส่วนใหญ่แล้วก็อย่างที่บอกคือก็จะเป็น cast เกมรีวิวเกม หรือหาข่าวในวงการ e-sport เป็นแนวข่าวซะมากกว่าแต่เรานี่คือแหวกออกมาเลยอะ
ครับผมก็ เท้าความแบบนี้ก่อนดีกว่าว่าจริงๆแล้วอะการทำ ช่องเกมอะอาจจะไม่ได้ยากมากขนาดนั้นหมายถึงว่าถ้าเราทำช่องแนวอื่นเช่นช่องช่องทำอาหารก็ต้องมีเตรียมวัตถุดิบ
อือฮึ
ช่องทำแบบ vlog ก็ต้องมีการออกนอกสถานที่ต้องติดต่อคนหลายๆอย่างแต่ว่าช่องเกมก็คือก็คือทุกอย่างก็จะอยู่ในเกมก็จะมีจะยากก็คือจะทำไงให้คนดูสนุกติดตามใช่ไหมครับ แล้วคืออันนี้เป็น Data นะครับคือ ช่องประเภทที่เยอะสุดในยูทูบในประเทศไทยก็คือช่องแนวเกมนั่นแหละครับ
อืม
ก็มีเป็นช่องที่มีการแข่งขันสูงระดับหนึ่งถ้าจะก้าวเข้ามาในตรงนี้ก็คือจะต้องมีความแตกต่าง ต้องไม่เหมือนใครนั่นแหละอันนี้คือเป็นเป็น key หลักเลยที่ว่าผมทำยูทูบช่องนี้ขึ้นมาคือจะ จะจะทำยูทูบที่เนื้อหาที่ไม่ไม่ซ้ำใครอะคือถ้าถ้าผม
อือฮึ อืม
ถ้าผมไปจะทำ topic ไหนแล้วไป search เจอมีคนทำมาก่อนเดี๋ยวผมก็ไม่อยากทำแล้วจะอยากจะเป็นเจ้าแรกอันนี้คือเป็นความตั้งใจแรกนะครับก็จะพยายามหา
อืม
ที่มันใหม่ใหม่ๆแปลกๆจริงๆที่แบบยังไม่มีคนพูดในในแบบ Content ประเทศไทยอะครับ
อืม
หลักๆถ้าถามว่าค้นหาจากไหนใช่ไหมครับ ถามว่าค้นหาจากสามที่ก็จะเป็น ส่วนตัวคือประสบการณ์ก่อนเลยเวลาเราเล่นเกมเล่นอะไร ก็จะพยายามตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมคนสร้างเกมเขาทำแบบนี้
อืม
ทำไมเขาคิดแบบนี้อ่าหรือว่าเจออะไรที่มันแบบแปลกๆจากหลายๆเกมเราก็สามารถจับมายำๆรวมกันได้อันก็เป็นคลิป topic หนึ่งได้แล้วครับสองก็เป็นเรื่องของข่าวเกม ติดตามข่าวเกมทุกวันครับทุกวันจะจะตื่นมาแล้วก็นั่งอ่านข่าวเกมไว้ก่อนเลย แบบทั้งต่างประเทศแล้วก็ประเทศไทยก็ทำให้เราได้ไอเดียใหม่ๆนะครับเพราะว่าข่าวเกมก็จะมีแบบข่าวเช่น พบ Easter egg แปลกๆเพิ่งมีคนผู้สร้างเกมเพิ่งมาเฉลยความลับนี้อะไรแบบเนี้ยซึ่งผมว่าเฮ้ยพอเราเจอข่าวเกมแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเอาไปต่อยอดได้อาจจะมีเหตุการณ์ลักษณะเนี้ยเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วในอดีตก็อาจจะเข้าไป
อืม
research เพื่อที่จะมาทำเป็น topic ใหม่
อืม
แล้วก็อย่างที่สามก็จะเป็นพวกแบบ ตามเว็บกระทู้ต่างประเทศก็คือต้องขยันอันนี้ต้องขยันอ่านหน่อยเพราะมันจะมีพวกแบบ กระทู้เว็บไซต์ต่างๆครับก็จะมีคนตั้งคำถามแบบเนี้ยให้แบบเกมเมอร์เข้ามาแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างงี้กันแล้วก็ต้องไปตอนนี้ต้องขยันอ่านหน่อยแบบกี่ร้อยคอมเมนต์ก็อ่านไปก็อาจจะรวบรวมมาเป็น
อืม
topic หนึ่งได้ประมาณนี้ครับ
สุดยอด keyword หลักๆก็คือทำอะไรที่ต่าง
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องขยันในการอ่าน ภาษาต้องได้ด้วยนะไม่งั้นอ่านแล้วมึนเลยนะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมแล้วตอนนี้ตอนนี้ภาษาก็เก่งถึงขนาดสามารถคุยสื่อสารได้เลยป่ะฮะ
ต้องขยันอ่าน อ่าผม ผมถ้าแง่ speaking อะผมไม่ได้ฝึกเท่าไรเพราะว่าอาจจะแบบไม่เคยแบบไปอยู่แบบต่างประเทศหรือว่าอะไรแต่ว่าผมก็จะถ้าเน้นแบบเรื่องของการการอ่านอะน่าจะเป็น
อ๋อ
ก็น่าจะคล่องแล้วล่ะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นเรื่องของการฟังนี่ก็ยังต้องฝึกอยู่การพูดต้องฝึกอยู่แต่ว่าการอ่านนี่คือเพราะว่านั่งอ่านทุกวันนะครับก็ต้องก็ต้องแบบได้อยู่แล้วล่ะครับ
มีเวลาในการเตรียมตัวทำแต่ละคลิปเนี่ยนานไหมเพราะว่าเห็นว่าช่องเนี่ยคือไม่ได้มี schedule แน่นอนด้วยซ้ำไปใช่ไหมคือแบบเหมือนหายไปบางทีหายไปเป็นเดือนบางทีหายไปเป็นอาทิตย์ลงอาทิตย์ละคลิปหรือบางช่วงขยันหน่อยก็โผล่มาแบบ สองสาม วันคลิปสองคลิปอะไรอย่างเงี้ย process ในการทำช่องมันเกิดขึ้นจากอะไรครับที่แบบมันไม่ได้มีอะไรตายตัวเลย
ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนก็พูดได้ง่ายเลยคือผมเรียนอยู่ก็เลยไม่สามารถที่จะแบบอ่าสามารถที่จะลงคลิปได้อย่างสม่ำเสมอได้ครับบางทีผมก็เอาเรื่องเรื่องเรียนไว้ไว้ก่อนนะครับก็ต้องเรียนให้จบบอกตัวเองว่าต้องเรียนให้จบก็เลยอาจจะมีเวลาทำแบบส่วนใหญ่ก็คือเรียนจบตอนเย็นมาก็ค่อยมาเขียนบทอะไรเงี้ยครับแล้วผมนอนหอใช่ไหมครับก็พอกลับจากหอมาปุ๊บก็ต้องมานั่งเขียนๆๆๆ ต้องรอเสาร์อาทิตย์ได้กลับมาบ้านถึงจะได้มาเขียนมานั่งตัดต่ออะไรเงี้ยทำให้แบบ
อืม
เสียเวลาตรงเนี้ยครับผมไม่ได้แบกคอมไปที่หอเลยอะครับก็เลย
อืม
จะต้องรอตรงเนี้ยก็จะเสียเวลานิดหนึ่งครับแต่ว่าทุกวันเนี้ยได้ออกมาทำเป็น full time แล้วประมาณเกือบๆปีหนึ่งก็ยัง <chuckles> ลงคลิปช้าเหมือนเดิมไม่ได้ไม่ได้ต่างกันส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผมใช้เวลาทำคลิปหนึ่งนานมากๆครับผมคือกว่าจะเขียนบทเนี่ยมันใช้เวลาในการ research ประมาณหลายวันแล้วแล้วก็กว่าจะปั้นออกมาเป็นบทสคริปต์หน้าหนึ่งความยาวประมาณยี่สิบถึงว่าสามสิบนาทีนะครับก็กินเวลาไป สามสี่ วันแล้วนะครับแล้วก็พากย์ก็ประมาณวันหนึ่งแต่ว่าที่ช้าเลยเนี่ยเป็น process แล้วก็ไม่รู้จะจะแก้ไขยังไงก็คือเรื่องของการหาวิดีโอมาตัดต่อครับก็คือด้วยความที่ว่ายิ่งเราทำ Content ที่มันแปลกแหวกพิสดารแค่ไหนรวบรวมข้อมูลแปลกๆจากหลายๆเกมก็เท่ากับว่าจะต้องหาภาพมาประกอบเยอะมากๆเพื่อให้คนดูเห็นในสิ่งที่ที่เราพูดหรือว่านำเสนอในคลิปส่วนหนึ่งก็จะใช้วิธีการหาจากอ่ายูทูบเบอร์ที่เขาเล่นเกมแนวๆนั้นอยู่แล้วแล้วก็แบบพยายามที่จะดูว่ามีท่อนไหนที่เราสามารถเอามาใช้ประกอบได้บ้างใช่ไหมครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะต้องเล่นเอง
อืม อืม
ก็คือโหลดเกมเหล่านั้นน่ะมาลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็คือกี่เกมก็ว่าไปสมมุติว่าในคลิปนั้นพูดมาประมาณ ยี่สิบสามสิบ เกมก็ต้องเล่นเองแล้วแบบประมาณ แปดเก้า เกมอะไรเงี้ยก็ต้องโหลดมาลงในคอมแบบทีละเกม
อือฮึ
เล่นไปเรื่อยถึงจุดที่เราพูดนั้นน่ะไปหาสิ่งที่เรารู้อะคือด้วยความที่ว่ามันไม่เหมือนกับภาพยนตร์นะครับที่ว่าเรารู้ว่าเอ๊ะฉากเนี้ยมันอยู่จุดเนี้ยเราสามารถที่จะกรอเป็นไปไปไปก๊อปมาได้เลยบางแคปมาได้เลยใช่ไหมครับแต่ในเกมเนี่ยเกมมันมีความยาวที่ยาวมากประมาณแบบ
อือฮึ
อย่างน้อยก็หกถึงว่าสิบ ยี่สิบชั่วโมงเนี่ยการที่จะเล่นไปถึงจุดนั้นได้อะก็ค่อนข้างยาก
อืม
ก็เลยก็ก็จะกินเวลาตรงนี้นานครับผมพอได้ภาพประกอบมาครบเรียบร้อยก็มานั่งตัดเองอีกนะครับก็ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าผมอยากจะตัดเป็นความโรคจิตส่วนตัวแหละครับคือผมไม่อยากจะถ้าผมแช่ภาพในคลิปวิดีโออะแบบนิ่งๆเป็นตัวละครเดินไปมาประมาณแบบเกินห้าวินาทีอะผมจะรู้สึกว่าผมรู้สึกแย่กับตัวเองอะ
ใช้เวลานานอื ม อื
ผมผมอยากจะให้แบบภาพทุกภาพมันออกมามันมันติดมันมันคล้องกับทุกคำที่ผมพูดนะครับ
ม เข้าใจ
จังจังหวะที่ผมหยุดพูดผมอยากให้แบบเป็นฉากที่ตัวละครแบบเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยผมแบบผมคิดไปแบบนั้นเลยนะฮะมันก็เลยแบบโอเคมันก็เลยตัดออกมานานมากคลิปคลิปหนึ่งใน
อืม
process คลิปหนึ่งก็เลยใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนก็คือประมาณสองประมาณสองอาทิตย์ครับในการนั่งทำแล้วก็ได้ลงมาให้ทุกคนได้ดูกัน
ระหว่างรายได้ของของตัว YouTube เอง กับสปอนเซอร์ณตอนนี้อันไหนมันเยอะกว่ากัน
รายได้เนี่ยมาจากยอดยอดวิวเป็นหลักเลยครับนี่ซึ่งก็จะซึ่งจริงๆผมก็โอเคที่เป็นแบบนี้นะหมายถึงว่าถ้าเราก็อยากจะทำคลิปคือถ้าในแง่ถ้ามันขึ้นมากับยอดวิวเป็นหลักก็หมายความว่า Content ที่เราดูอ่ะคนดูเขาก็ชอบแล้วเขาก็มาดูแล้วมันก็จะมีรายได้ก็จะขึ้นตามผลงานที่เราได้ใช่ไหมครับผมเชื่อว่าแบบเออคนดูก็คงไม่ได้อยากจะดูโฆษณาแบบเยอะๆแบบลงรีวิวเกมแบบเป็นโฆษณาเต็มๆใช่ไหมครับก็นั่นแหละก็จะเลยพยายามที่ว่าทำคลิปให้มันออกมามีออกมาดีเพื่อคนอยากดูแล้วก็เน้นรายได้จากยอดวิวเป็นหลักตอนนี้ครับผม
อื ม แต่เป็นเป็นช่องหนึ่งที่ตัด tie-in เนียนมากนะ แว่นยี่ห้อหนึ่ง คือแบบอะไรวะกำลังดูเกมอยู่แล้วอยู่ๆก็ตัดมาเกมหนึ่งแล้วก็มีเรื่องปัญหาของสายตาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แล้วก็
ใช่
พูดเข้ามาแบบเนียนๆเป็นช่องหนึ่งที่แบบมีการ tie-in ได้เนียนเนียนมาก
จะยกเว้นกับ เอ็น พี ซี สองตัวนี้นะที่มันยิงผมแม่นเหลือเกินพอมาดูความลับทำไมตาดีจังอ๋อใส่แว่นคุณรู้ใช่ไหม
ๆไอ้คำโฆษณาของเรามันก้องอยู่ในหัวพี่จริงๆนะ อะไรนะเอามาโยนเล่นก็ได้แต่ไม่โยนจะดีกว่าเอาจะมาหยิบมาดัดมาอะไรเงี้ย
เออเออ เออ ไปจำได้จริงนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่จำจริงๆจำได้อยากจะพูดทั้งสโลแกนเลยแต่ว่าเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ผมซึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งเขาเคยจะมาเป็นสปอนเซอร์ผมเหมือนกัน
อ่าครับก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่ผมสู้รบกับตัวเองระดับหนึ่งเลยเพราะว่าพอเรียนจบมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีสอง way แล้วคือเราจะทำ YouTube ที่เราทำมาตลอดตั้งแต่มัธยมไปเลยหรือว่าจะไปหาประสบการณ์กับงานประจำก่อนเพื่อเราที่จบมาพร้อมๆกันก็จะแบบทำงานเอเจนซี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมจบในสายของสื่อสารองค์กรมาใช่ไหมฮะอาจจะทำแบบฝ่ายของการทำทำเป็นผู้สื่อข่าวทำอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าผมคิดว่าตอนนี้ก็อยากจะลุยทำ
อือฮึ
YouTube ก่อนอยากจะรู้ว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหนแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าผมรู้สึกว่าผมมีเวลาตอนเนี้ย แล้วถ้าย้อนกลับมาแล้วมองว่าถ้าตัวเองไม่ได้ทำ YouTube เลยจะเสียดายมากกว่า
อื
ก็เลยโอเค
ม
ทำ YouTube เป็นงานประจำไปเลยดีกว่าถ้าแต่ถ้างั้นครับ
แอบถามหน่อยตอบได้ก็ได้ตอบไม่ได้ก็เลี่ยงๆนะ
ครับ
หลายคนคงอยากรู้อยู่แล้วว่า โดยเฉพาะแฟนๆของช่อง GUFUNNAROCK เนี่ยเขารู้รู้อยู่แล้วว่าคือคือคลิปไม่ได้ลงบ่อย แล้วมันปัจจุบันเนี่ยนะตอนนี้มันสามารถเป็นรายได้ที่เลี้ยงเลี้ยงตัวเราได้หรือเปล่า
เลี้ยงได้ครับ อันเนี้ยใช้คำว่า Content ของเราก็มีส่วนสำคัญมาก คือ Content ผมอะจะถ้าเป็นถ้าภาษาในภาษา Content เขาเรียกว่าเป็น A evergreen content นะครับเป็น Content ที่ว่า มันยังสดใหม่คือแบบต่อให้คนที่เพิ่งมารู้จักช่องเราอะ ผมผมจะไม่ทำ Content เกาะกระแสเท่าไหร่นะครับผมอยากทำ
อืม
Content ที่แบบตามใจผม ก็เลย ก็เลยเป็น Content ที่แบบ ต่อให้คนใหม่ที่เพิ่งรู้จักช่องผมเข้ามาดูอะเขาสามารถดูได้โดยที่รู้สึกว่ามันมันเป็น Content ที่ว่ามันตกกระแสไปแล้วเป็น
อืม
Content ที่ว่า เออเราไม่เคยดูเรื่องนี้เราก็อยากเข้ามาดูได้ดูย้อนได้ดูซ้ำได้ มันก็เลยเป็นรายได้จากคลิปเก่าๆที่ที่เข้ามาด้วยสม่ำเสมอ
อือฮึ
ครับผมแล้วก็ผนวกกับคลิปใหม่ประมาณเดือนละ สองสาม คลิปเนี่ยมันก็เลยทำให้อยู่ได้ครับผม
อืมคิดว่าอนาคตจะมีการแบบพัฒนาแบบทำให้มันเร็ว process หรือหาคนมาช่วยทำทุกทุกวันนี้คือทำคนเดียวปะ
ทำคนเดียวครับผมทุกวันนี้
เคยเคยแบบคิดว่าจะแบบต้องหาคนมาช่วยไหมเพื่อให้งานมันออกมาเร็วหรือว่าแบบเนี้ยละดีแล้วคุณภาพดี
คิดว่าเรื่องของการหาคนมาช่วยเป็นสิ่งที่ผมคิดมาตลอดเลยนะครับแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะได้คนที่ว่ารู้ใจเราแค่ไหนหรือว่าพร้อมที่จะลำบากไปด้วยกันไหม
อือฮึ
<laughs> เพราะว่าผมอาจจะมีความจุกจิกในเรื่องของแบบตัว Content มากว่าแบบอยากจะให้ก็คือพอเราทำคนเดียวครับเราควบคุม
อืม
outcome ได้ได้เต็มได้เต็มที่เลยเราอยากให้แบบภาพนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นี้แต่พอเราจะมีคนเข้ามาทำด้วยอ่ะผมผมผมคิดว่าเราต้องลดความเป็นตัวเองนิดนึงแล้วก็ฟังฟังสิ่งที่ที่คนได้เข้ามาทำ กับเราเพื่อเราจะได้แบบสิ่งใหม่ๆไอเดียใหม่ๆหรือว่าแบบ ทำให้เราแบบโอเคเป็นการขัดเกลาตัวเองแล้วก็ยอมเหมือนลดอีโก้ตัวเองบางอย่างลงไปแต่ที่ว่าเราต้องทำทุกอย่างเองทั้งหมดคิดทั้งหมดว่าเออเนี่ยมันเลิศ
อืม
perfect ซึ่ง ผมอาจจะยังไม่พร้อมในณตรงนั้นนะครับก็คือแต่ว่าคิดมาตลอดนะฮะว่าจะ ว่าจะทำว่าจะมีการมาให้คนมาช่วย นะครับก็คือหลักๆแล้วก็ เพราะว่าเหนื่อยนั่นแหละครับ <laughs> ก็เลยก็เลยจะต้องมีคนเข้ามาช่วยและยิ่งพอเราจะทำงานประจำมันเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าก็ต้องมีการรับลูกค้ารับโฆษณาเข้ามา แล้วมันก็จะไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าลูกค้า เขาก็ต้องลงคลิปให้ทันช่วงนี้ช่วงนี้แต่ผมทำคนเดียว
อืม
คลิปก็อยากจะให้มีคุณภาพลูกค้าก็จะต้อง ต้อง launch product ให้มันแบบภายในเวลา period เท่านี้เท่านี้เราก็ต้องทำให้เขาได้ตามเป้าด้วยมันก็ต้องหลายๆอย่างครับตรงนี้คิดว่าคนเข้ามาช่วยเป็นสิ่งที่ ต้องมีแล้วก็จำเป็นแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับผม
อืม
ในแง่ของการจังหวะการพูดนะครับเป็นสิ่งที่ช่องนี้เปลี่ยนตลอดเหมือนกันก็คือถ้าเป็นหลายๆช่องเขาเหมือนจะมีความมืออาชีพมากฮะเหมือนว่าเขาเขารู้ว่าเขาถ้าเขาเข้ามาทำ
อา
YouTube เขาจะต้องวาง character ยังไงพูดลักษณะแบบไหน
อือฮึ
ส่วนผมเนี่ยคือ เป็นการค้นหาตลอดทางเลยถ้าไปย้อนดูคลิปผม ปัจจุบันเทียบกับอดีตเนี่ยคือมันต่างกันในสิ้นเชิงไม่ใช่แค่ในแง่ของลักษณะการพูด
อืม
น้ำเสียงมีหลายคนทักเข้ามาถามว่าคนละคนพากย์เหรอครับอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
คนเดียวกันแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย คือผมคือในแง่ของการแบบการ voice over หรือว่าการพากย์เสียงเป็นสิ่งที่การลงเสียงเนี่ยฮะ จากตัวหนังสือเนี่ย เป็นสิ่งที่ยากมากเพราะว่ามัน เป็นตัวหนังสือที่เราเขียนขึ้นมาจริงนะครับแต่การนำเสนอมันจะต้องไม่ไม่ใช่การอ่านให้ฟังมันจะต้องมีแบบน้ำเสียงขึ้นลงมีการใส่อารมณ์ไม่เข้ากับเนื้อหาแต่ละท่อนอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้ ต้องเรียนรู้เยอะมากๆแล้วก็เรื่องของการแบบเว้นวรรคการหายใจ จริงๆมันยากมากนะครับผมแบบ จะมีช่วงหนึ่งที่ว่าประมาณ สองสาม ปีก่อนที่คนจะเข้ามาบอกว่าผมอ่านแบบคำ แบบอ่านเว้นอ่านเว้นอ่านเว้นคือแบบฟังแล้วแบบหงุดหงิดหัวใจมากผมก็ไปฟังโอ้โหจริงๆด้วยว่ะ มันแบบมันฟังแล้วมันติดขัดมากๆเลยผมก็ต้องมานั่งนั่งปรับนั่งจูนกับตัวเองว่าอ้าวจะต้องทำยังไง
อืม
จะต้องพูดลักษณะไหนซึ่งตรงเนี้ยทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เก่งนะครับก็ยังจะต้องเรียนรู้ไปอีกเรื่อยๆนะครับ ถามว่าแรกๆผมก็วาง character ตัวเองด้วยการอยากจะทำเป็นช่องแนวแบบมีความแบบจริงจังนิดนึงแบบสารคดีเพราะว่าเนื้อหาที่ผมมาพูดจะมีความแบบ มีความเป็นข้อมูล information ใช่ไหมครับก็อยากจะแบบมีความแบบจริงจังในแง่ของเนื้อหาก็อยากให้เสียงเราแบบมีความแบบเข้มๆ แบบวางแอ๊กๆอย่างนั้นเลยนะครับแต่พอหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมไม่ไหวต่อไปแล้วเพราะว่าตัวตนผมจริงๆผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะฮะผมแบบเป็นคนแบบปัญญาอ่อนนิดนึงนะครับก็ก็เลยแบบเริ่มใส่มุกใส่อะไรเข้าไปในคลิปตัวเอง
อืม
ก็กลายเป็นว่ามีคนคอมเมนต์ในทางที่ดีแบบเอ้ยตลกชอบท่อนนี้มีคนแบบ
อืม อืม
สแตมป์เวลาตรงนี้เอ้ยตรงนี้ตลกจังเลยชอบฟังเนี่ยแล้วก็ไปย้อนดูข้อมูลหลายๆคลิปนะครับท่อนที่ว่ามีคนเข้ามาแบบกดฟังซ้ำดูซ้ำก็จะเป็นท่อนที่ผมพูดแบบพูดมุกพูดอะไรหรือท่อนที่แบบพูดเรื่องแบบไร้สาระครับแบบ <laughs> ใช่กวนๆก็เลย
กวนๆ อืม
เฮ้ยหรือว่าการที่เราเป็นตัวเองแบบนั้นนะมันก็ไม่ได้แย่
ถูกต้องครับ
ก็เลยก็เลย ทุกวันนี้ก็เลยแบบ อ่า ยกเลิกความจริงจังก็มีความจริงจังอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่ามีความใส่มุกแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปด้วยกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นในคลิปตัวเอง
อืม
มากกว่าครับ
ท้ายที่สุดนี้น้องๆถ้าดูนะครับสำคัญที่สุดผมเคยบอกเสมอว่าการทำ YouTube แล้วเนี่ย จุดสำคัญที่สุดคือหนึ่งต้องชอบก่อนนี่ก็คือมาจากความชอบสองก็คือความเป็นตัวเอง เห็นไหมเราก็พยายามหาอยู่ว่าเอ๊ะเราจะทำแนวจริงจังดีไหมท้ายที่สุดก็กลับมาเป็นตัวเองดีกว่า แล้วมันเสียงตอบรับดีกว่าเดิมด้วย
ใช่
ซึ่งผมดูช่องน้องเขาหลังๆเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันน่าฟังมากขึ้นน่าดูมากขึ้นเพราะมีความกวนมีมุกมีอะไรเข้ามาด้วยเสียงเนิบๆแต่ว่ากวนอ่ะผมรู้สึกมันมันเป็น character ที่แปลกนะมันมันจะไม่เหมือนกับพวกที่แบบผงผางผงผางเรารู้อยู่แล้วว่าพวกนั้นต้องตลกโปกฮา แต่คือน้องเขาแบบนิ่งๆแต่แบบ แอบกวน เอาเรื่อง <laughs> ยังไงต้องไปลองชมกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ ครับ
น้อง นุก
นุก
นุกนุกมากๆจะลืมชื่อหลายรอบแล้วเพราะผมเจอคนเยอะต้องขอโทษด้วยบางทีชื่อมันภายในวันเดียวยังไม่ถึงวันเนี่ยผมบางทีอาจจะลืมบ้าง นุกต้องขอขอบคุณมากแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เจอตัวเป็นๆนะครับ
ครับเป็นเกียรติอย่างมากเหมือนกันครับผม
ขอบคุณขอบคุณครับชนชนหมัดกันก่อน
ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับนี่เราได้เห็นเขาเดินแล้วนะฮะ <laughs> GUFUNNAROCK นะครับ เดินเดินนี่ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าเขาคือ GUFUNNAROCK ในตำนานช่องเกมสุดยอดของไทยอีกช่องหนึ่ง ก็วันนี้ถ้าพี่พูดมากหรืออะไรยังไงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
ไม่ <laughs> เป็นไรเนาะ
ชอบฟังครับ
ชอบฟัง <laughs> เดี๋ยวเราจะแยกกันตรงนี้เลยป่ะ
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมครับผมยังไงก็ ทักคุยกันได้เรื่อยๆนะครับ ไปแล้วนะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
GUFUNNAROCK ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กด follow subscribe ให้พี่เชลโลค่ะเชลโลชัน channel